ปึ๊บไม่ PPG และ over โอ้โหเก่งจัด คือปกติ deck มันเก่งที่การได้อย่างนี้
Doro cardgame.
วันนี้ก็อยู่กับ deck ของลูทีเซียนี่ ลูทีเซียก็จะเป็น deck สุดท้ายแล้วครับ ที่ในสายสีชมพูที่ผมจะทำนะ ส่วนสายอื่นจะเป็นของพลอยทำแต่ก็อาจจะได้ช้าหน่อยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยพลอยไปต่างจังหวัดเนาะ อ่ะ มาเริ่มที่ลูทีเซียกันนี่ ลำดับตัว deck ก็คือจะเล่นกับ ตัวของ Order อ่ะ ตัว Order Sparkle กับ Twinkle ใบหนึ่งเป็น normal order ธรรมดา อีกใบหนึ่งเป็น Bit Order ครับผมเฮ้ย deck เขาดีไซน์ออกมาดีมากเลยนะ แบบ combo สองใบนี้ แล้วก็เล่นกับ Order พวกเนี้ยที่อยู่ใน soul ทำให้ van สามารถตีแล้วลุกได้เอ้ยตีสองรอบแล้วก็จั่วการ์ดได้อีก เป็น deck ที่ เงื่อนไขน้อยนะ แล้วก็เก่งมากด้วย มันต้องการเงื่อนไขแค่ ชาร์จออเดอร์เข้า soul ก็พอครับ หรือว่าเล่นออเดอร์มันก็เข้า soul นะ คือต้นเกมอาจจะมือน้อยไปหน่อย แต่พอผ่านต้นเกมไปได้ปุ๊บ โอ้โห เริ่มเอาลงยากแล้วครับ เป็นอีก deck หนึ่งที่ รู้สึกว่า เออ มีไว้ก็เล่นสนุกเหมือนกัน อ่ะ พามาดูที่ตัวเริ่มเลยครับผม เป็นรีเซียเกต0คือถ้าเราเริ่มหลังจั่วหนึ่งปกติเลย skill ธรรมดาครับ ต่อมาครับเป็นเกรด1ลูเซีย auto เมื่ออย่างนี้ถูก ride ทับเกรด2ที่มีคำว่าลูเซียในชื่อการ์ดนำการ์ดจากมือคุณ1ใบไปใต้กองการ์ด ค้นหาบรรเลงศาสตร์เวทจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ แสดงการ์ดใบนั้นและนำขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณครับผมอ่ะ ใบเนี้ย พอโดนเกรด2 ride ทับแล้ว เราสามารถเอามือไปไว้ใต้กองอะไรก็ได้ อันนี้รวมถึงอย่างโอเวอร์ที่ชอบขึ้นมือผมนักหนาผมจะเอาไปไว้ใต้กองได้แล้ว โอ้โห เป็น skill ที่ ดีมาก <laughs> ถูกใจ skill นี้อย่างมากครับผม ถัดมาครับเป็นเกรด2 ลูเซีย continue ถ้าใน soul คุณมีบรรเลงศาสตร์เวทอยู่ ในกรณีที่คุณทำการ ride เกรด3ที่มีลูเซียในชื่อการ์ดจาก ride deck สามารถ ride ด้วยการ soul blast การ์ดที่มีชื่อลูเซียในการ์ดแทนการทิ้งการ์ดจากมือ1ใบได้ครับผมอ่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ มือเริ่มจะหนาแล้วหลังจากขึ้นเกรด3ครับ <laughs> เพราะว่า ride ไม่ต้องทิ้งมือนะ ใช้ soul blast เอา แล้วก็ มาที่เกรด3ผม เป็นของกรีมัว เอลวาร์ดลูเซียนี่โอ้โหคือ art สวยมากนะ ผมก็ชอบ art เหมือนกัน auto vanguard เมื่อคุณเล่น normal order อยู่ในรับ act บวก 5,000 จนจบ turn นะผมเป็น normal order อะไรก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เราก็เล่นกันที่ บรรเลงศาสตร์เวทเนาะ skill ครับ auto vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่ออยู่ในโจมตี vanguard counter blast หนึ่งใช้งานความสามารถข้างล่างทั้งหมด ต่อไปนี้ตามจำนวนการ์ดบรรเลงศาสตร์เวทใน soul คุณนะผม มี 2 ใบจั่ว1แล้วก็ act บวก 5,000 ครับ มี 4 ใบหรือมากกว่า เมื่อจบการต่อสู้นั้น ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ stand อยู่นี้ และได้-1ครับผม ก็ทำให้ตัวของ van ตี2ครั้งครับ เอออย่างเดือด ทีนี้ก็เราได้จั่วเนาะมันให้อารมณ์เหมือนแบบแฟกเบิร์กอะที่ พอเราสู้แฟกเปิร์ปุ๊บ รู้สึกมันตายยากแปลกเพราะว่าตีจั่วนี่แหละประมาณนั้นนะผม อ่ะไล่ๆผ่านไปต่อมาพาไปดู main deck ครับผม main deck อันนี้ก็จะเป็นของเกรด3รูเซียอันนี้ก็ใส่3ใบเลยเป็นหน้า van ครับเป็น persona ต่อมาเป็นออเดอร์ ออเดอร์อันนี้ก็จะติด บรรเลงศาสตร์เวทนะ อันนี้ก็ใส่อย่างละ4เลยครับ เป็น normal 1แล้วก็เป็นบิด อีก1ครับ รวมเป็น2แบบ8ใบโอเค ถัดมาครับเป็นเกรด2อ่ะตัวหลักของเราโนเทเลียผมมี2 skill เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้าเป็นการของคุณเป็นลูเซียในชื่อการ์ดดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ด1ใบในนั้นนำการ์ดใบนั้นเข้า soul นำที่เหลือเรียงไว้ใต้กองตามใจชอบครับผมอ่ะมันทำให้เราเปิดมาเจอออเดอร์ปุ๊บเราก็สามารถชาร์จเข้าไปได้เลย อันนี้คือเจ๋งมาก แต่ถ้าไม่เจอเราก็ได้ soul เพิ่มนะ อีก skill หนึ่งเมื่ออยู่นี้โจมตี ถ้าใน soul คุณมีบรรเลงศาสตร์เวท2ใบหรือมากกว่า act บวก5,000จะจบการต่อสู้นั้น ถ้ามี4ใบหรือมากกว่าบวก15,000แทนบวก5,000นะผมโหเกรด2ตี25,000อย่างเถื่อน ต่อมาครับ เป็นตัว combo ของ deck อีกตัวหนึ่งคือริวดิวิเน่มี skill active rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn ถ้าใน soul คุณมีบรรเลงศาสตร์เวท2ใบหรือมากกว่า soul blast 1อยู่ในรับ act บวก10,000จนจบ turn นะผม เป็นตัวที่ soul blast ปุ๊บ ตี20,000เลย แต่ความโหดมันไม่จบแค่นั้นครับถ้าเรามีบรรเลงศาสตร์เวท5ใบ แล้วก็ soul blast ออก1ปุ๊บ แล้วก็ได้พลัง10,000 combo กับเกรด1ใบนี้ครับผมโมดี skill auto เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีชื่อรีเซียชื่อการ์ด counter blast 1เลือกการ์ดบรรเลงศาสตร์เวทจาก drop zone คุณ1ใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือคุณครับผมเท่ากับว่าเรา soul blast อย่างเช่น soul blast บิดออเดอร์ได้เนาะถ้าเกิดเรามีแบบ5ใบ เรามีใน soul 5ใบเรา soul blast ออกปุ๊บเราก็ลงตัวนี้มา counter blast 1หยิบ บิดออเดอร์ขึ้นมือ บิดออเดอร์ก็ทำให้เรา act บวก15,000นะถ้ามี4ใบหรือมากกว่าใน soul ก็จะจั่ว1ด้วย ใบนี้ก็ทำให้เราได้มือฟรี แล้วก็ได้การ์ดฟรีครับเจ๋งมาก เดี๋ยวการ์ด skill ออเดอร์ผมอ่านให้อีกทีครับ เผลอข้ามไป <laughs> ต่อมาเป็นออร่าผมออร่านี้ก็ใส่2ใบ เมื่อโจมตี hit ในการต่อสู้ที่อยู่นี้ boost retire unit นี้ค้นหาการ์ดออเดอร์จากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณนะผมแล้วก็ เผื่อเอาไว้จังหวะที่แบบโอ้โหเล่นไม่ได้เลยครับพี่ออเดอร์ไม่ขึ้นก็มีใบนี้คอยช่วยครับ กดดันอีกฝ่ายให้เขาต้องกันนะ หรือถ้าไม่กันเราก็ได้ออเดอร์ขึ้นมือ อันนี้เจ๋งมากเลย ถัดมาเป็นยุยกาครับผมมี2 skill auto 1ครั้งต่อ turn เมื่อ unit ใบอื่นของคุณลงสนามในแนวตั้งกับ unit นี้ ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3สูงกว่า act บวก5,000จนจบ turn อีก skill ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit boost rear guard soul blast 1เลือก rear guard ที่ถูก boost ของคุณ1ใบนำ unit นั้นกลับขึ้นมือครับผมมันก็จะ combo กับการ์ดที่ skill เมื่อลงนะ อย่างเช่นตัวเกรด2คนนี้โนเทเลียเมื่อลงก็เปิด3เนาะหรือว่าจะ combo กับ โมดีที่เอาออเดอร์ขึ้นมือ แต่ส่วนใหญ่หลักๆผมก็มาเล่นกับโนเทเลียครับผม เปิดใส่ combo ไปนะ อันนี้ก็ใส่4เลยครับ เป็นตัว boost 13,000ที่ไม่เสียอะไรเลย แล้วก็ soul blast ของ deck นี้ล้นอยู่แล้วนะ ก็เลย soul blast ปุ๊บเอาขึ้นมือได้ ใส่4ครับ ถ้ามาเป็น Perfect Guard อันนี้ใส่4ใบเลย ต่อมาก็เป็น ออเดอร์ก่อนออเดอร์ Bid Order ครับ สามารถเล่นการนี้ถ้า vanguard คุณมีคำว่าลูทีเซียชื่อการ์ดนำการ์ดใบนี้เข้า soul คือตอนที่เราเล่นแล้ว soul เรามีออเดอร์3ใบอ่ะ พอเราไล่ปุ๊บ มันจะกลายเป็น4เพราะอันนี้เข้า soul ก่อนนะ เลือก unit ของคุณ1ใบได้รับ act บวก 15,000จนจบการต่อสู้นั้น ถ้าใน soul ของคุณมีบรรเลงศาสตร์เวท4ใบหรือมากกว่าจั่ว1คือเราได้การ์ด 15,000แล้วเราได้จั่ว1ด้วย เป็นออเดอร์ที่โหสุดยอด <laughs> หรือถ้าแบบเรา ปั่นออเดอร์มากๆตอนแรกครับเราก็สามารถไล่ได้เลยเพราะเป็น Bid Order เกรดหนึ่งโห เขาออกแบบมาดีมากเลย <laughs> แบบมันใช้ประโยชน์ได้หมดเลยอะ ต่อมาครับ เป็น Sparkle เป็น normal order สามารถเล่นการ์ดใบนี้ที่ vanguard คุณมีชื่อรีเซียในชื่อการ์ดนำการ์ดใบนี้เข้า soul soul charge 1เลือกการ์ดจาก soul คุณไม่เกิน1ใบที่เกรดต่ำกว่าหรือเท่ากับ vanguard คุณ call การ์ดนั้นลง rear guard และ unit นั้นได้รับ act บวก 5,000 จนจบ turn นะผมเป็น ออเดอร์ที่ชาร์จ soul และปูบอร์ดนะผม ดีมากเลยนะโอ้โหออเดอร์2ใบคือแบบ support จัดๆถ้ามาเป็น trigger trigger อันนี้ผมก็ใส่คีอันนี้3ใบแล้วก็คีอันนี้4ใบเป็นคี7ใบครับผม กดดันฝั่งตรงข้ามนะแบบตีลุกตีลุกถ้ามาครับเป็น draw skill อันนี้ผมใส่2ใบ เพราะว่าแย่งที่กับ front นะผม อันนี้ front ก็ถ้าแนะนำได้อยากจะให้ใส่ front skill ครับแต่ front skill ผมให้พลอยหมดแล้วนะก็เล่นเท่าที่เก็บได้ครับผม <laughs> front ไปหมดแล้วพลอยชอบใช้ front นะใส่ front ธรรมดา2ใบ วงเล็บนะครับว่าใส่ front skill ดีกว่านะ <laughs> แล้วก็ heal ครับ heal ปกติอันนี้ใส่4ใบเลย2แต่ผมใส่2อันเลยเฉยนะ ถัดมาเป็น over ถ้าใดเจอในเกมนี้ rear guard ทั้งหมดของเราจะบวกตัวละ10,000นะมี2ตัว boost นี้ต่ำๆก็20,000ประมาณนี้เลย โอเคครับ ของที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของบล็อก3เลยเนาะอันนี้อาจจะไม่ได้ทำว่าการนี้มาจากชุดอะไรบ้างนะครับต่อไปไปดูวิธีการเล่นเลยไปโอเคครับมากันที่ deck นี้เล่นยังไงนะอันนี้ผมรู้สึกว่าตัว deck อะของรีเซียเป็นเส้นตรงมากนะมันแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรพลิกแพลงมากขนาดนั้นตรงไปตรงมามากก็จะเล่นแค่ เปิดก่อน <laughs> เกมเดียวนะครับ โอเคมา โอ้ยอันนี้ก็ถือของดีไปหน่อยนะครับเปลี่ยนสัก3ก็ได้ครับถือยุยกาไว้แค่ใบเดียว เพราะเดี๋ยวช่วงแรกอะมือเราค่อนข้างน้อยครับเดี๋ยวเราจะ ไม่มีการ์ดนะ โอเคครับมา เข้า turn จั่วปึ๊บโอ้โหจะมาให้ได้คนนี้งั้นไปก่อนเลยทิ้ง <laughs> ride เกียร์หนึ่งครับแล้วผ่านเลย อ่ะเกียร์หนึ่งก็ไม่มี skill อะไรนะ ปึ๊บโดนตีปล่อยครับ front จั่ว ออร่าเหรอ ออร่าก็น่าสนใจนะ แต่ทิ้งคีย์ครับ <laughs> ไม่กัน อ่ะปึ๊บ ride เป็นเกียร์สองทีนี้เราสามารถเอาการ์ดหนึ่งใบเข้าใต้กองได้ อันนี้เราต้องยอมจ่ายหนึ่งใบครับ จะเป็นออร่าก็ได้ครับหนึ่งใบแล้วก็เอาการ์ดบรรเลงศาสตร์เวทขึ้นมือ อันนู้นก็เอาเป็นบิดออเดอร์ไปเลยนะ เพื่อที่จะได้เอาเข้า soul ได้แบบ การันตี ขึ้นมือ แล้วเราก็ลง อ่ะยูอิกะ เสร็จแล้ว call มานี้ skill เปิด 3 แล้วก็หยิบออเดอร์ครับ เข้า soul ไม่มีก็เอาไปอื่นครับ <laughs> เข้า soul เอาที่เหลือเรียงไว้ใต้กองแล้วเราก็ไล่ออเดอร์เลยครับ อ่ะ เปิดปุ๊บชาร์จหนึ่งเฮ้ย นี่เป็นไงป๊อกไหม <laughs> แล้วก็เอาการ์ดหนึ่งใบจาก soul ครับ ลงมา เอา โมดิเลยกัน แล้วก็แอคบวก5,000อันนี้ก็ไปแล้ว13ไปก่อน แล้วก็10,000ตี van ได้เช็คปุ๊บคีพลังข้างวิเก่งเก่งเลย <laughs> ทีนี้มี2ใบนะ มันจะบวก5,000 15บวก8 23ครับ ตีเสร็จปุ๊บ soul blast 1แล้วก็ soul blast อ่ะเกียร์ศูนย์ไปปุ๊บเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือ ไว้ turn หน้าใช้ใหม่นะ แล้วจบ turn ครับ ทีนี้ฝั่งตีมาอ่ะตีมาเราก็จะไล่บิดออเดอร์ไปอย่างเท่ๆ นี่ครับ เข้า soul ก่อนแล้วก็ กัน15,000ครับ เอ๊ะแล้วสุเขาตีเลนเดียว เอ้ยโห เป็นไปได้ <laughs> ปกตินี่โดนแห่ตายอยู่เลยพี่ โอเค มีบรรเลงศาสตร์เวท soul blast รีเซียครับ ride เกียร์สาม แล้วก็ลงความหวังสุดท้ายครับ เปิด3ชาร์จออเดอร์ปึ๊บเอ้ยมา โอ้โห ชาร์จแล้วไปครับ เรารอดละ <laughs> ที่เหลือไปใต้กองนะ โอเค นี้เราไม่ไล่ออเดอร์เนาะเราก็แต่เรามี4ใบแล้ว เราก็ตีเลยครับ อ่ะรีเซียตี skill counter blast หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ได้รับ act บวก5,000มี4ใบก็เดี๋ยวเราทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ stand ขึ้นมาครับผม อ่ะ twin drive ปึ๊บไม่มีปึ๊บไม่มี <laughs> ความโล่งนี้ยังก่อนครับทิ้งออร่า stand ขึ้นมาครับ อ่ะ อีกที18ได้เออ นี่คีพลังข้างครับ จั่วหนึ่งเอ้ย บวกหมื่นจั่วหนึ่งอะไรล่ะ อันนี้มี4บวก15,000ครับ แรงมากนะ25,000 25,000บวก8,000 33,000ครับ ตีเสร็จ soul blast ให้ด้วย อันนี้เรามีเพลงอยู่4ใบนะเรา soul blast ไปนี้ครับ อ่ะดีขึ้นมือ แล้วก็นี่18ตีไปผ่าน turn ครับไม่มีอะไรมาก มือก็จะเป็น7ใบ รอเขาโถมมาเลยนะ ตีมาปุ๊บอุ้ยรับเอ้ยคีพลัง van ครับแล้วก็ไล่บิดออเดอร์ครับอันนี้เข้า soul แล้วก็จั่วหนึ่งนะ บวกหมื่นบวก 15,000 โอ้โหอย่างเข้ม อันนี้เราเริ่มมีมือครับ การ์ดเข้าไป <laughs> รับก่อนโอเค เขาเดิน stand draw ก็จะเล่นประมาณนี้ครับผมมัน เนี่ยมันค่อนข้างคล่องมากนะมันไม่ยากแบบโอ้โหมันแบบว่ามันไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้โห turn นี้จะได้ออกไหมเนี่ย อันนี้ยุยกาก็บวก 5,000 นะลงมาอันนี้เราปิดเขาละเฮ้ยหูเกมไวไปป่ะพี่ <laughs> ลงมาเปิด3ครับชาร์จ1อันนี้เราก็ชาร์จออร่าไปเลยนะ โอเคเนี่ย3ใบเมื่อกี้ที่เราได้จะไม่ได้ trigger นะแต่เรามีอีกตัวหนึ่งโอเค turn นี้ไม่ได้ออเดอร์ครับเราก็ ตีเลย counter blast 1ครับ จั่ว1แล้วก็บวกอีก 5,000ตี2ได้ ปุ๊บไม่ PPG และ over โอ้โหเก่งจัด คือปกติ deck มันเก่งที่การได้อย่างนี้ <laughs> โอเค over ก็คือ ทั้งบอร์ดเนี้ยจะบวกหมื่นเลยนะอันนี้ก็บวก20,000ไปแล้วครับออกเกมจั่ว1โอ้โหนี่ขนาดยังนะครับยังไม่ได้นี่นะ <laughs> ยังไม่ได้ทิ้งมือเพื่อ stand นะครับแล้ว stand อีกทีเอา100 ล้านให้ van ไปเลยตี1ได้ปุ๊บโอ้โห front <laughs> คือเกมจริงๆตีกับ point มันได้อย่างงี้สักครึ่งหนึ่งไหม <laughs> หรือไง over บอกมาก็บ่นขึ้นมือก็บ่น อันนี้ก็จะกลายเป็นอีก 15,000โอ้โหอลังการมาก ปุ๊บ อันนี้ 55,000 60,000 68,000ครับโอ้โหอีกฝั่งเอาเหอะเอาเหอะรีบเล่นรีบจบรีบเล่นรีบจบรีรีรี <laughs> ประมาณนี้ลูทีเซียคือ หลักๆอ่ะเราสะสมแค่ ออเดอร์อ่ะให้ครบ4ใบใน soul quest เสร็จละเราก็สามารถตีได้2ครั้งแล้วครับ แล้วตีทุก turn มันได้จั่วมือหนึ่งด้วยคือ เท่ากับว่า van ตี2ครั้ง ครั้งแรกได้2แล้วก็ได้จั่ว1แล้วก็ทิ้งมือ1เท่ากับว่าเรา ได้มือ3ใบเต็มๆเลยครับเพราะว่า เราจั่วก่อน1ใบเนาะเราได้2มาเป็น3ใบละทีนี้เรา stand ขึ้นมาเราทิ้ง1แล้วก็ได้อีก1เนี่ยได้มือ3ใบ ก็ถือเป็น deck ที่โหด เก่งง่ายและโหดมาก <laughs> อย่าง skill มันไม่ติดเกรด3ถ้าเกิดเราทำตอนเขาเกรด2นี่คือโอ้โห <laughs> เขากราบอะ <laughs> แบบไม่เล่นแล้วก็พี่ได้หมดประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้ครับของสำหรับลูทีเซียนี่ ถัดไปก็จะเป็นของสายอื่นแล้วนะเดี๋ยวรอพลอยกลับมาจากต่างจังหวัดเราก็จะลุยกันแล้วผมวันนี้มีเท่านี้ครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย